กล้วย หมอน ดิน เก็บ ปลา หมา ตลาด ตา หา ผ้าห่ม น้ำปลา ขี่ แขน อาบน้ำ แตงโม แกง ดอกไม้ มะพร้าว ส้ม ฟัง เงาะ เรา มีด หัว ยาย มะละกอ น้า โทรทัศน์ ชุด นก แมว